สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่เกม Terraria Mod Spirit เช่นเคยนะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาจัดการกับไอ้หนอนอวกาศกันนะหนอนอวกาศนั่นก็คือ Space Pan Star Pan Star Pan นะครับผม Star Pan กับ Queen Bee กันเดี๋ยวเราไปจัดการกับ Star Pan กันเลยดีกว่า คือ Star Pan อ่ะ part ที่แล้วก็บอกกันนะว่ามันมีเขาเรียกว่าไงนะ ไอตัวมันไม่ได้ drop ไอชุดเกราะหรอกแต่ไอแร่ที่มันอยู่ข้างล่างผมเนี่ย <laughs> มัน drop ชุดเกราะมันทำชุดเกราะได้เว้ยแต่ตอนนี้เราขุดไม่ได้ เราต้องฆ่าไอ้ Star Plant ก่อนนะครับผมเราถึงจะสามารถทำที่ขุดได้ Star Plant เนี่ย เราจะสามารถเรียกมันได้ตอนหลังจากที่เราฆ่า Skeletron ไปแล้วนะครับผมเพราะว่า มันจะมีมอนเขาเรียกพูดว่าลูกมันก็น่าจะได้นะเพราะว่ารูปลักษณ์อะไรเหมือนกันหมดเลย pattern การโจมตีอาจจะไม่ใช่แต่รูปลักษณ์เหมือนกันนะผมอาจจะเรียกว่าลูกมันก็ได้ อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่นี่ โอเคอันนี้ผมก็ไปฟาร์มมานะเพราะว่าไอตัวลูกของมันเนี่ยหายากมากอะจริง ก็คือรูปลักษณ์จะเป็นแบบนี้เลยนะแต่ตัวเล็กกว่าแล้วพื้นที่การโจมตีอาจจะไม่เยอะนะผม วิธีการ craft เนี่ยก็คือใช้ กินน้ำแป๊บนึง ใช้ไอเนี่ย craft ก็คือ drop จากลูกมันนี่เองอ่ะท่านผู้ชมก็คือลูกมันจะเกิดหลัง Skeletron เนอะแล้วเราก็ต้องฆ่า Skeletron แล้วก็รอให้ลูกมันเกิดลูกมันเกิดปุ๊บ ฆ่าลูกมันเอาอันนี้มา2ก้อน ก้อนละตัว คือ drop 100% แน่ๆแต่เป็นก้อนละตัวตัวหนึ่งได้ก้อนหนึ่งนะครับผมก็ต้องฆ่า2ตัว2ตัวขึ้นไป แน่ๆถึงจะได้แน่ๆนะครับผมแล้วก็ใช้สายไฟอ่ะวิงอ่ะมา10อันแล้วก็ใช้ดาว4อันแค่นั้นเอง แล้วก็มาคาที่ทั่งเลยนะครับผมมันก็จะได้เป็นอันนี้ขึ้นมาStar Pan Bacon นั่นเองนะครับผมทำไมต้องใช้คำว่าเบคอนวะกูนึกถึง หมูตลอดเลยกูอยากกินวะ โอเค เฮ้ยตอนนี้โอเค spawn ตรงนี้นี่หว่า ก็คือเนี่ยเอาจริง วิธีการเกิดของไอลูกของมันเนี่ยก็คือเราต้องยืนรอเงี้ยโง่ๆเลยอย่างมันก็เกิดเองประมาณนั้นแหละแต่อัตราการเกิดมันต่ำมากเลยนะ เอาจริง2ตัวเนี่ยพูดตรงๆเลยนะ2ตัวเนี่ยมันเหมือนจะไม่ยากเว้ยแป๊บเดียว แต่ล่อจริงๆอ่ะเล่นนานอยู่นะกว่ามันจะเกิดแต่ละตัวแต่ละตัวคืออัตราการเกิดมันยากมาก ต้องอดทนนะครับผมต้องเล่นต้องใช้ความอดทนเลยกูบอกเลย <laughs> แล้วกูทำอะไรวะโอเค วิธีการเรียกก็ง่ายๆนะครับผมก็แค่ คลิกตรงนี้ก็จะเกิดเลย ใช่ที่เรียกบอสเนี่ยมันใช้กี่ครั้งก็ได้นะผมก็คือมันไม่ได้ใช้ครั้งเดียวหายมันใช้ได้ตลอดไปเลย อยากจะสู้ก็แค่เดินมาตรงนี้หลังจากที่เรา craft ของเรา craft ที่เรียกมาแล้วใช่ไหม อยากจะสู้เราแค่มากด เอามาแล้วนี่หว่าเนี่ยพอเรากดใช่ไหม ของมันจะไม่หายเว้ย มันอยู่ตลอดนะผมที่เรียกบอสอันนี้ มาแล้ว แต่วิธีการเปิดตัวมันเท่มากเลย กูชอบนะจริงปะ รู้สึกว่าเท่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว ตามนี้เลยเหรอ มึงเรียกตัวอะไรออกมา เฮ้ยเดี๋ยวเมาส์กูอยู่ไหนอยู่นี่ เดี๋ยวนะ เอ้า มึงทำอะไร อุ้ยดวงดาว เวนตกใจหมด วิธีการ มันโผล่ตัวออกมาโคตรชอบเลยนะ มันเหมือนกับว่า ระเบิดอวกาศแล้วก็โผล่ตัวออกมา ถือว่าดีมาก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โหทำอะไรอ่ะ ปล่อยดวงดาว แล้วโจมตีได้ อ้าว โจมตีได้แค่บางจุดด้วยอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ อันนี้เฟส2เหรอ อันนี้คือเฟส2เหรอ อุ้ยเดี๋ยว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  เอาเดี๋ยวจริง ถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมกูตายแน่ อันนี้คือตายแล้วใช่ไหม ป๊าบ ได้แร่มา โอเค ช่างหัวมัน อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้า Teleport Circle Location 10 วิ Cooldown 10 วิ Teleport ไปไหนก่อน ที่ไหนก็ได้ในขอบแมปใช่ไหม แล้ว cooldown 10 วิ เก็บไว้แล้วกันนะ เผื่อ <laughs> ไม่รู้ว่ามันสนุกดีว่ะ <laughs> เอาเก็บไว้แทนนี่เลย กูสนุกดีว่ะ กูไม่รู้ว่ากูใช้แล้วสนุกดี แป๊บกูล่วง <laughs> มัน drop อะไรบ้างวะ มี drop แค่นี้เองเหรอ แป๊บนึงนะ กด โอเค มี drop แค่นี้เองเหรอวะ ก็มันบอกแพ็ค กูก็ไม่รู้ในแพ็คมันมีอะไรบ้างอะเนอะ เอาช่างมันแล้วกัน แล้วกูทำอะไรเนี่ย อ๋อ เข้าใจละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เราขุดแร่นี่ได้นะผมก็คือมันจะเป็น extra shape นะครับผม extra shape extra shape ก็คือเป็นก้อนแร่นะครับผม ก้อนแร่แร่ extra นั่นเอง ใช้กี่อัน ใช้กี่ก้อนต่อหนึ่งปลาย เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะ เอ้า มันคัดไปเลยนี่หว่า เนี่ยท่านผู้ชม มันเป็นชุดเกราะสาย Ranger นะครับผม อันนี้คือ Magic Damage โอเค นี่ชุดเกราะสาย Ranger ก็ ถ้าเราไม่ต้องเผาก็คิดไปเลยก็ได้มั้งว่าต้องใช้เท่าไหร่ 11 12 11 12 เป็น 23 23บวก14 เป็น 23บวก14 เป็น 37 ใช่ปะ มีอะไรต้องขายไหม ใส่ magic ช่างมันไม่เอา ใส่ melee ช่างมันไม่เอา ใส่ ranger อันนี้กูต้อง craft เอาอันนี้ปืนพกอ่ะก็ craft เก็บไว้แล้วกันนะอันนี้ธนูขอไม่ craft แล้วกันขี้เกียจว่ะไม่อยากได้ด้วย ใส่ summon อันนี้ใส่ magic craft ไม่ให้หมด map เลยไหม อันนี้ hard mode นะผมเพราะว่ามันมีนี่มันมี soft light เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นที่เรียก Mythic Moon เหรอ Mythic Moon โอเค แล้วทำไมกูลอยฟ้าวะ วู Ranger 166โอเคเป็น hard mode นะครับผมเพราะมี soul fight นั่นเองนะ อันนี้ใส่ magic ผมว่าพวกนี้น่าจะ hard mode แล้วนะตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไปอ่ะ อันนี้ใส่ melee โอเคก็จะ craft แค่ตัวนี้แล้วตัว3ตัวนี้เนอะ ทั้งหมด37 37เป็น50 37กับ16ใช่ไหม เป็น51เอ้ยไม่ใช่สิผมว่าผมคิดผิดว่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ขุดเร็วมากเลย รวมนี้มีกล่องนะผมเพิ่งผมก็เปิดไปแล้วด้วย โอเคเท่าไหร่แล้ววะ60 69แล้ว เอาไปสัก7โอ้เอาไปสักเท่าไหร่ดีวะเนี่ย ไม่รู้ว่ะกูขุดไปเถอะ โอเค96ก็พอมั้ง เดี๋ยวเอาเตียงไปด้วยนะผมเตียงก็สำคัญ ทำไมรู้สึกของกูเยอะจังวะ โอเค ใช้ทั่งใช่ไหมแล้วก็คราฟได้เลยโอเคประมาณนั้นแหละถ้าจำไม่ผิดนะ ผมจะเอาปืนอันนี้ออกมานะผมเพราะว่ามันก็ใช้ปืนอันนี้เหมือนกันนะปืนอันนี้มัน เดี๋ยวนะ กด F5 ป่ะเมื่อกี้กด F6 เกือบกด F9 แล้วไง แดกแป๊บ ปืนอันนี้โอเคครับได้อย่างเดียวนะผมก็คราฟกันเลย ได้ไม่ต้องเสียเวลา Star Pet ไอ้หนอนอวกาศเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ปักสแตนแป๊บ เป๊ะ แล้วต่อไปเราก็จะไปจัดการกับ Queen Bee กันนะผมก็น่าจะแป๊บเดียวแหละจัดการกับ Queen Bee แต่ก่อนนะผมขอคราฟชุดเกราะแป๊บนึงนะ นี่ไงส่วนหัวสาย Ranger ส่วนตัว แล้วส่วนขาเอาส่วนขาอยู่ข้างบนหัว แล้วก็มีปืนด้วยผมจำไม่ผิดเนี่ย อุ้ยเท่าไหร่วะ damage 36เฮ้ยมันยิงแรงจังวะมัน ดูเหมือนแรงอะ แล้วสวยด้วยนะ แล้วนี่คืออะไร อ๋อสัตว์เลี้ยงให้แสงสว่างเหรอ เออนี่ดีกว่าว่ะดูเหมือนท่อดับเพลิงดีว่ะชอบ ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะผมตอนนี้เราเหลือแค่สู้กับ Queen Bee แล้วก็พอ สู้กับแค่ Queen Bee ก็พอนะ อันนี้ผมบอกว่าผมจะเก็บอันนึงเอาไว้ทำไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะท่านผู้ชมทำ เล่นกับ Warface นะผมก็จะแค่นี้แหละ รู้สึกลำบากนะชีวิตกูเนี่ย โอเค ต่อไปก็ไปสู้กับ Queen Bee กันนะครับผมก็ง่ายๆ Queen Bee เรามี Star Cannon แล้วแป๊บเดียวก็ผ่านนะผมก็จะไม่ต้องยุ่งยาก ถ้าใครอยากทำ Psionic ก็ต้องใช้ Bee Keeper นะผมก็ฟาร์ม Queen Bee กว่ามันจะได้นะ ก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องมีอะไรมากนะ ไม่ต้องเอาเนื้อเข้ามาแล้วมั้ง เพราะว่าน่าจะไม่ได้ยากแล้ว ตรงนี้ผมเอามาเล่นในนี้ด้วยนะเนี่ย Torch of God อะ เอ้าหายโอเคมาพอดี เดี๋ยวดิ กูขอขึ้นก่อน ใจเย็นดิ ใช้ปืนนี่ดีกว่า กูอยากใช้ น่าโดน ยิงโคตรแม่น เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึง โอ้โห โดนที ไอ้ เอาจริง Queen Bee ง่ายมากเลยนะ ไม่กระสุนมันทะลุเลยวะ ทำนะ Queen Bee อยู่ไหนวะ อยู่นู่น มัน ไม่รู้ว่ามันเหมือนมันหนีได้ตลอดเลยวะ อันนี้ กูอยากใช้ <laughs> ไม่มีอะไร <laughs> กูเล่นโคตรประมาทเลยจริง แล้วกูไปเจอกับตัวที่มันเก่งๆอะกูว่ากูตาย <laughs> กูเล่นอย่างประมาทเลย จริงๆเราใช้แค่ Star Cannon เราก็สู้กับมันได้นะชิวๆเลยด้วยซ้ำแต่ผมรู้สึกว่าขี้เกียจแบบอยากแบบสูสีบ้างอะแบบ ง่ายไปอะเข้าใจปะ โอเค เดี๋ยวนะโอเค มาไม่โดนอีกดี ถ้าผมจะตายเมื่อไหร่ผมค่อยใช้แล้วกัน Star Cannon ถือเป็นไพ่ตายนะผมไพ่ตาย โอเคโดน เฮ้ยกูยิงโดนมันปะเนี่ยโดนนะว่าโดนนะ ไม่โดนจริง มาตอนกูเล่น Tomb Raider กูรู้สึกว่ามือกูแม่นมากเลยวะแต่พอกูเล่น Terraria แล้วไม่แม่นเลยวะ แล้วกูไปยิงโดนตัวไอ้เนี่ย โอ้ยชีวิต ไปปักใครไม่ปักไปปักตัวอะไรก็ไม่รู้ ใกล้ละกูใกล้ได้เปิดฮาคีละ ประมาทเป็นเหตุ โอเคกด V เอาภารกิจออกแป๊บนึงเกะกะ โดนโอเค กูใกล้ได้เปิดโบสถ์ฮาคีละ กูใกล้ละ ความรู้สึกว่ากูใกล้ละ เดี๋ยวนะ เอ้ยมันยิงไม่ได้โอ้โหกว่าจะยิงได้ โอ้โหทำไมยุงมันเยอะจังวะ มันไม่ใช่ยุงมันผึ้ง ติดจากในบ้านไปหน่อยยุงมันเยอะมากเลยในบ้านกู เอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะเอ้ยกูยิงเบ้ากี่รอบแล้วอ่ะ โอ้กูไม่ชอบใจตัวเองเลย เนี่ยเวลาผมประมาทมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละไอ้บ้า ยิงเบ้าบ่อยมากเลยจริง ต้องเอาจริงไปกู นี่คือเวลาผมประมาทนะผมมันจะเป็นอย่างนี้เลย ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ จะช้ามากจะแบบ ทำอะไรก็วืดอ่ะ โอเค โอ้โหมึงก็ยิงไม่โดนสักตัวนะกระสุนมึงรอไปกี่ตัวแล้วเนี่ย จนไอ้อันนี้ หงุดหงิดแล้วนะ กูหงุดหงิดแล้วนะ กูเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ อุ้ยโดนว่ะ โอเค <laughs> เฮ้ยกูประมาทเกินไปป่ะ แล้วก็จัดการได้นะผม Queen Bee ไอ้ผึ้งนะครับผมผึ้ง ก็ไม่มีอะไรนะก็ประมาณย่อยๆไม่มีอะไรมาก ผึ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ราชินีผึ้ง มี drop สัตว์เลี้ยงแล้วก็อันนี้เอาไปทำชุดเกราะสาย summon ได้นะ summon ชุดเกราะผึ้งนะผม เอามึงนะขอนึกก่อนนะชุดเกราะพื้นฐานของ Terraria มีอะไรบ้างวะ summon อะ จำได้ว่ามีผึ้งกับ obsidian ใช่ไหม แล้วก็ไอตัวอุบปุยอะจำไม่ได้เหมือนกันชื่ออะไรฟิตอะไรสักอย่างอะไอตัวอุบปุยหน่อยหน่อยหน่อยอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ถ้าใครเล่น summon นะผมในตัวเกมหลักก็แนะนำว่าให้ ใช้ชุดเกราะ ผึ้งแล้วกันเนอะเพราะว่ามันเพิ่มจำนวน minion ได้อีกตัวหนึ่งส่วนชุดเกราะ obsidian อ่ะจะเน้นในการโจมตีแต่ถามว่าการโจมตีของมันเนี่ยมันแรงขนาดไหนก็ไม่ได้แบบว่า ดีเดอะไรนะเอาจริงก็แบบพอๆกันแหละทั้งผึ้งทั้ง obsidian อ่ะ แค่ผึ้งเพิ่มมาตัวหนึ่ง obsidian เพิ่ม damage แค่นั้นเองนะครับผมก็พอๆกัน damage ต่างกันไม่มากจะใช้อะไรก็ใช้ประมาณนั้นแหละ โอเคตอนนี้ก็บอส P Hard Mode เสร็จหมดเรียบร้อยนะผมตอนนี้ก็เหลือแค่วอลเฟสเนอะ ว่าแต่เวลาเหลือวะเวลาแม่งเหลือจัดเลย17 นาทีเองแล้วกูทำอะไรของกูเนี่ย เวลาแม่งโคตรเหลือเลยทำไงดีวะ จะลงไปที่นรกก็ยังไงอยู่เพราะว่าเราทำ arena เสร็จแล้วอะเห็นไหม นี่ผมทำ arena ไปเสร็จแล้วนะก็คือยาวไปสุด map ตรงนี้เลยเห็นไหม ผมทำเผื่อไว้ก่อนไงผมจะได้ไม่ต้องมานั่งทำนอกไมค์นะครับผม เอ้าอันนี้เกิดแล้วเหรอหมอผี ย้ายมาอยู่นี่สิ หมอผีทำไมตรงนี้มันเต็มพิกัดเลยวะเนี่ย ไอ้ ปกติ jungle มันคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมว่าไม่นะ หรือมันตัวไหนเกินมาจำได้ว่ามี2ตัวนี้ปะ ช่างมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค แล้วทำไมไกด์มี2ตัวนะจริงป่ะไกด์ mod นี้มี2ตัวนะผมมันจะมีเนี่ยตัวนี้เลย คายไกด์แล้วก็ เจนไกด์ ฝาแฝดป่ะ มี2ตัวนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมี2ตัวนะ งงเหมือนกัน แล้วกูทำอะไรต่อดีอ่ะ <laughs> กูไม่รู้เหมือนกันป่ะ <laughs> ไมโออามี่ก็ได้มั้งเล่นไมโออามี่ สู้กับไอ้ Dark Mage อะ ตรงนี้มีที่โล่งไหม ตรงนี้น่าจะได้ปะ ไปอุดตรงนั้นหน่อยก็น่าจะได้ละ ไปอุดเดี๋ยวจะหาแป๊บนึงนะ กูมีกล่องเพียบเลยเหรอทำไมกูหาไม่เจอวะ รู้สึกรวยวะกูใช้ทองไปอุดอยู่อะ เอาทองที่เผาแล้วด้วย รู้สึกรวย เอ้ยเดี๋ยวนะกูต้องไปซื้อนั้นด้วยนี่หว่าใช่ปะ ไปซื้อนั่นอ่ะ เขาเรียกว่าไงท่านผู้ชมไอ อาวุธสุนทรีของ อีเวนต์นี้ด้วยนี่ เอาอุดไม่ได้เหรอทำไมอุดไม่ได้อ่ะเอาไม่ใช้ทองอุดไม่ได้อ่ะ โอเคกูใช้ทองอุดไม่ได้ก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวไปใช้หินใช้ปูนใช้อะไรปกติแล้วกันนะ โอเคผมก็ไปอุดอะไรมาเรียบร้อยแล้วพอดีผมต้องตัดออกนะครับผมเพราะว่า <laughs> เสียง หลานผมร้องอ่ะมันก็อย่างนี้แหละ ทะลุประตูเลยร้องตะโกน <laughs> ช่างหัวมันนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ แค่หยุดอัดกันเองโอ้เล่นได้ด้วยเหรอโอเคผมซื้อมาแล้วนี่หว่า อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้กูอยากรู้นะ <laughs> กูเลยซื้อมา ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน โอ้ประตูอยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอ โอเคนี่ไง เดี๋ยวนะไออาวุธซัมมอนกูอะโอเคอยู่ใช่ไหม อยู่หรือเปล่า ใช้ Star Cannon นะเพราะโออาร์มี่มันไม่ใช่อีเวนต์ง่ายนะผมเป็นอีเวนต์ยาก โอเค ยากแบบร้องได้เลยนะโออาร์มี่ยากจริง อยู่ไหนวะ เนี่ยมันเป็นอีเวนต์ยากนะผมมาโออาร์มี่ยากมาก ใช้เท่าไหร่วะ แล้วกูทำอะไรของกูเนี่ย โอเค อีเวนต์ยากนะผมมาโออาร์มี่อย่างที่ผมบอก ปิดไฟด้วยนี่หว่า เรียบร้อย กูดักเกิดแป๊บ มาถึงนี่แล้วเหรอ อันนี้เป็นระเบิดเลยนี่หว่าก็ชอบเลยว่ะ อาวุธสุนทีอาวุธสุนที่ กูดักเกิดแป๊บ ถึงนี่แล้วเหรอ อ๋อข้างคาวข้างคาวกลางคืน กูจะตกใจ รู้สึกว่าถึงแค่เวฟ4เองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะจำไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเวฟ4 มาเลย Dark Mage มายังไม่มาเหรอ อาจจะไม่ใช่ wave 4อาจจะ wave 5ไม่น่าถึงอะไม่น่าถึง wave 5ตัวอะไรอะน่ะที่มึงฆ่าไปเมื่อกี้นะ ต้องดึงออกมาให้หมด อ๋อมันคือเผาโอเคเข้าใจแล้ว เดี๋ยวนะ เนี่ยอย่างนี้ผมบอกเลยว่าออมมี่แม่งยากจริงนะผู้ชมมันไม่ได้ง่ายๆ Dark Mage มายังอ่ะ ยังไม่มาเหรอ wave 4เหรอ Dark Mage ยังไม่มาอีกเหรอ จะมา wave 5วะ ปิดไว้แป๊บ โหทะลุลงดินอีก เวน โอเค ปิดไว้2อันเลยดีกว่า คือจริงๆเนี่ยถ้าเรามีอาวุธแรงๆหนักๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ อาวุธทันทีก็ได้นะ โอ้โหมันบินมาตอนไหนเนี่ย กูได้หมดอ่ะกูบอกเลย แต่แคนนอนกูก็พอใจแล้วจริง อันนี้มันว่างนะผมก็เลยมาเล่นมันโออามี่นะไม่มีอะไรมากว่างเฉยๆ แค่อยากจะไอ้นี่ไงจะได้ไม่ต้องเล่นนอกใหม่ด้วยเพราะว่าอยากให้มันครบ 100% ไงไหนๆมันก็เล่นไปสักขนาดนั้นแล้ว เรียบร้อย Dark Mage ยังไม่มาอีกเหรอวะ มาแล้ว Dark Mage มาทางไหนวะ ทางซ้ายเหรอ ใช่ปะนั่นไงมาแล้ว Dark Mage เจอแล้ว เวรนี่ทำไมมันต้องลงใต้ดินวะ อุ้ยอุ้ยเจ็บ เดี๋ยวมึงนะ มึงออกมา โอ้ตัวบินมันโคตรเยอะเลย ดีแล้วกูบินได้เหมือนกัน มึงนะ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ามันเล่นลำบากขึ้นวะ ขอฆ่านักเมดแป๊บนึง มัน 99 ถ้าเราไม่ฆ่าดักเมดมันก็จะไม่ชนะนะผมต้องฆ่าดักเมด เรียบร้อย โอเค ดูได้โต๊ะสุนที่ด้วยว่ะ แต่ได้เบอร์เนอร์ด้วยแบนเนอร์ ซึ่งเราจะไปขายทิ้ง โอเค เราก็ไม่มีอะไรแล้ว ช่างผมแม่ง <laughs> ตอนนี้ก็ช่างผมแม่งละ เก็บแป๊บ มีอะไรให้กูเก็บบ้าง โอ้ยเหี้ยกล่องเต็ม กด โอเค ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไร เมนเนอร์เอาไป ปักดีกว่ามั้ง ไม่รู้ว่าจะเก็บทำไม ในเมื่อเราก็ ไม่มี มันไม่ได้ผลประโยชน์อะไรก็ปักไปเถอะ โอเค งั้นก็ part นี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ กดแชร์ให้เพื่อนมาติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจเป็นการสนับสนุนผมด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย